สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube อรมณีจันทร์ คลิปนี้เป็นคำทำนายของชาวราศีธนูกับชาวลัคนาธนูในเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2563 นะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมจนถึงวันที่ 15 มกราของทุกปี ตัดเวลาที่ 16 ถึง 15 คลิปนี้ใช้ดูได้ทั้งลัคนาราศีธนูกับชาวราศีธนูที่เกิดตั้งแต่ 16 ธันวาจนถึงวันที่ 15 มกราของทุกปี จะใช้ไพ่ทาโร่สัตว์โลกแสนน่ารักดูนะคะ หรือไพ่ Animal Totem นะคะ ซึ่งมีทั้งหมด 78 ใบค่ะ เป็นไพ่ทาโร่ค่ะ Seven of Cups Seven of Cups นะคะ ให้ดู Seven of Cups แมลงปอ สองเหรียญพญาอินทรี ห้าดาบ เม่น สี่ถ้วย ปลาหมึกนะคะ ยีราฟ สามเหรียญ เจ็ดเหรียญ หมีขาวนะคะ พระสังฆราช 10 เหรียญ ครอบครัวกระต่ายน้อยน่ารัก ราชาเหรียญนะคะ วัวไบซัน เดวิล นางแมวป่า แปดไม้ The Magician นี่เป็นสุนัขจิ้งจอกนะ ฟ็อก หกถ้วย The Sun หกเหรียญ ในตำแหน่งคำแนะนำอ่ะได้ไพ่เป็นตัวไอเนี่ย มันเป็นตัวอะไรนะที่ว่ามันชอบเคลื่อนที่ช้าๆ ในตำแหน่งเทวดาประจำตัวได้ไพ่6 เหรียญ6เหรียญก็คือการทำบุญนะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะชาวราศีธนูกับชาวลัคนาธนูเนี่ยถ้าท่านทำบุญให้กับ ถ้าตัวท่านนะคะทำบุญให้กับเทวดาประจำตัวเนี่ยท่านก็จะสามารถประสบความสำเร็จในด้านการงานร่ำรวยได้ เพราะว่าไพ่เดอะซันเนี่ยหมายถึงความสุขมาพร้อมความสำเร็จแล้วก็ท่านเนี่ยให้ใช้ไลฟ์สไตล์นะคะช้าๆ อันนี้มันเป็นตัวไอเนี่ยที่ว่ามันเคลื่อนที่ช้ามากเลยอะ เป็นไพ่ที่หมายถึงความสุขอะ ความสุข ในตำแหน่งบทสรุปก็ได้ไพ่6ถ้วยนะ มีคนอิจฉาริษยา มีคนจ้องหาเรื่อง แต่ว่าคุณน่ะมีบารมีในตัวพอสมควรนะ เพราะว่า ดูจากไพ่ชุดนี้เหมือนจะเป็นคนที่แบบ เริ่มเข้าวัดทำบุญ ชอบเข้าวัด ชอบทำบุญ เริ่มถือศีล เริ่มเข้าวัด เริ่มทำบุญ มันก็เริ่มมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตเนี่ยค่อนข้างเยอะอะ มันจะเริ่มมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่อนข้างเยอะ แล้วไพ่มันขึ้นว่าแฟนเก่าจะกลับมาง้อขอคืนดีด้วยนะ คนที่เป็นแฟนเก่าหรือเหมือนกับว่าเพิ่งจะทะเลาะกัน สมมุติว่าคุณอะเพิ่งทะเลาะกับแฟนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอะ ก็เขาก็จะมาง้อนะคะ แต่ว่าไพ่ขึ้นค่อนข้างดีนะ ชาวราศีธนูกับชาวลัคนาธนูเนี่ย ท่านสามารถหาเงินได้หลายทางนะคะ คำแนะนำก็คือนะ ได้ไพ่ใบนี้นะ ควรทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวร ทำบุญให้กับเทวดาประจำตัว แล้วก็จะมีอะไรอะไรดีๆมา ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยท่านดวงตก เพราะว่ามีเจ้ากรรมนายเวรน่ะมาเกาะ ทำให้ทำมาหากินอะไรอ่ะไม่ค่อยดี มีคนคิดร้ายนะคะ มีคนคิดร้าย แต่หลังจากนี้การเงินเนี่ยจะดี แล้วก็มันได้ไพ่พระสังฆราชนะคะ เป็นรูปหมีขั้วโลกเหนือนะ ท่านน่ะจะสามารถที่จะ ตัวท่านนะจะสามารถที่จะ ปลดล็อกปัญหาต่างๆได้ท่านน่ะมีเทวดาดูแล มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแล2คนเป็นผัวเมียกัน อาจจะเป็นพระศิวะกับพระแม่อุมา หรือเป็นพระนารายณ์กับพระแม่ลักษมีก็ได้ ถ้าจากไพ่ชุดนี้คือตัวท่านน่ะมีเทวดาคุ้มครองค่ะ เทวดาเป็นเทวดาผัวเมียกันนะ อาจจะเป็นพ่อแม่ อาจจะเป็นพ่อ แม่ในอดีตชาติ อาจจะเป็นพระศิวะกับพระแม่อุมา พระพรหมกับพระแม่สุรัตน์หรืออาจจะเป็นปู่ศรีสุโธกับย่าศรีปทุมมานาคราชก็ได้ แล้วคุณจะได้เงินน่ะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ ถ้าจากไพ่ชุดนี้เหมือนกับว่ามันขึ้นติดกันน่ะ มันขึ้นอย่างเงี้ยติดกันเป็นไพ่สังฆราชกับไพ่10เหรียญ หมายความว่าคุณน่ะจะมีโชคมีลาภ คุณจะมีโชคมีลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วจากไพ่ชุดนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยให้คุณรวยได้ คนที่จะทำให้คุณเดือดร้อนน่ะ ก็มาจาก ความริษยา มีเพื่อนน่ะ อิจฉาริษยา คุณจะได้โชคได้ลาภจากคนราศีธาตุดินนะ โดยเฉพาะราศีพฤษภ คนราศีมังกร ราศีมังกร ราศีกัน ราศีพฤษภ 3 ราศีเนี้ยจะช่วยในเรื่องการเงิน จะรวยค่ะ จะรวย คนที่คิดร้ายคุณเนี่ยก็มีนะ แต่ว่าจากไพ่ชุดนี้ขึ้นราศีมังกรด้วยนะ เนี่ยราศีมังกร นี่ราศีพฤษภนะคะ เนี่ยพฤษภ และนี่ก็ราศีกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย จะก้าวหน้าในด้านการงาน แล้วก็คุณสามารถเอาตัวรอดได้เพราะคุณฉลาด แล้วก็ในเดือน พฤศจิกายนเนี่ย คุณจะได้นัดสังสรรค์ได้แบบรวมญาติ จะมีการนัดรวมญาติสังสรรค์กัน อาจจะเป็นงานปาร์ตี้ งานวันเกิดอาม่า งานวันเกิดอากง งานวันเกิดคุณ จะมีการปาร์ตี้สังสรรค์กัน ไพ่ชุดนี้เงินขึ้นดี คุณสามารถหาเงินได้หลายทาง แล้วไพ่เงินขึ้นดีอ่ะ บอกได้เลยว่าไพ่ขึ้นดี มีทั้ง3เหรียญ7เหรียญขึ้น มี10เหรียญขึ้น แล้วก็มี2เหรียญด้วย ก็คือหาเงินเก่ง ชาวราศีธนูกับชาวลัคนาธนูในเดือนพฤศจิกายนเนี่ย จะหาเงินได้เก่ง แล้วก็มีเกณฑ์ได้ไปงานเลี้ยงนะคะ เนี่ยเป็นรูปงานเลี้ยงนะ มีขนมบนโต๊ะอาหาร มีขนม มีของอร่อยอร่อย ชาวราศีธนูกับชาวลัคนาธนูในเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นช่วงเวลาของการเฉลิมฉลองนะคะ คำแนะนำเนี่ยนะ ได้ไพ่ดีค่ะ ไพ่ใบนี้แปลว่าจะฟื้นไข้นะคะ ไพ่ใบนี้หมายถึงจะหายป่วย จะฟื้นไข้ จะได้เจอหมอเก่งๆรักษา อนาคตความรักสดใส มีเกณฑ์ได้ไปเที่ยวทะเลนะคะ แล้วคุณก็ควรทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรด้วย มันจะดีมากนะ ถ้าคุณน่ะพยายามทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวร เพราะว่าคุณป่วย เพราะว่าเป็นกรรมเก่า การที่คุณป่วยเนี่ยมันเป็นโรคเวรโรคกรรม มันเกิดจากกรรมเก่าล้วนๆเลย สิ่งที่เกาะติดในที่นี้เนี่ยนะคะ สิ่งที่เกาะติดในที่นี้นั่นก็คือผีเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็คุณอาจจะมีความสุขมากขึ้นนะคะ มีเกณฑ์ได้ไปเที่ยวทะเลได้ไปล่องเรือ การงานของคุณก็จะก้าวหน้าไพ่ใบนี้แปลว่าจะสมหวังในเรื่องทรัพย์สินและอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็คุณน่ะจะมีความสุขในเรื่องความรัก จะสมหวังในเรื่องความรัก ถ้าท่านน่ะจีบใครไปจีบใครหรือชอบใครไปจีบใครจีบติด คุณอาจจะแอบชอบใครบางคนมานานแล้วคุณก็ไม่กล้าจีบเขา แต่ถ้าในเดือนพฤศจิกายนคุณไปจีบเขาเนี่ยก็จะจีบติด ทีนี้จะมาดูคำแนะนำนะคะ จากไพ่พระพิฆเนศให้ค่ะ ใช้แค่1ใบค่ะ Patience Patience แปลว่าความเจ็บปวด If you have tried forever to shift a problem, there's probably something to learn from embracing it. May I let this be for now? Help me relax and trust every need will be met. Often change soon follow. Oh, if you have time forever to shift a problem ก็คือถ้าคุณรู้สึกมันเหนื่อย ถ้าคุณรู้สึกมันเหนื่อย รู้สึกปัญหามันเยอะ คุณต้องแก้ไขปัญหาทีละอย่าง ไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าให้เรียนรู้ แล้วก็ help me relax and trust ก็คือว่าการ relax แล้วก็ trust เนี่ยคือการสารภาพบาป การสารภาพความจริง การ relax แล้วก็การพูดความจริง หรือถ้าคุณน่ะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ แล้วสิ่งที่จะทำให้คุณหลุดพ้นได้นั่นก็คือความจริง เพราะนี่คือไพ่ Patience Patience หมายถึงบาดแผล บาดแผล ความเจ็บปวด Patience ก็คือความเจ็บปวด บาดแผลในใจ หมายถึงบาดแผลในใจก็ได้ หรือไม่ก็หมายถึงการเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะทำให้คุณหลุดพ้นจากความเจ็บปวดนั่นก็คือการเยียวยารักษาแผลใจโดยการ relax การ relax ก็คือกินนอนเที่ยวพักผ่อนไปนวดหน้าไปนวดสปาไปเที่ยวทะเล ส่วน trust นั่นก็คือการสารภาพความจริงการพูดความจริง ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องสุขภาพอยู่สมมุติน่ะ คุณน่ะเป็นเอดส์แต่คุณไม่กล้าบอกเรื่องนี้ให้พ่อให้แม่รู้เนี่ย แล้วคุณก็เก็บมันไว้คนเดียวมันทำให้คุณน่ะ ป่วยเป็นโรคเครียดสะสม หรือคุณอาจจะเป็นซิฟิลิสเป็นหนองในขอโทษนะคะ ยกตัวอย่างที่มันแย่ๆ คือคุณน่ะอาจจะมีความลับบางอย่าง แต่คุณน่ะไม่กล้าบอกพ่อบอกแม่ คุณเก็บเรื่องนี้เป็นความลับและสุดท้ายเนี่ยปัญหามันก็เป็นดินพอกหางหมูเลย หรือบางทีอ่ะคุณอยากจะย้ายไปเรียนคณะอื่น คุณน่ะอาจจะได้เอนทรานซ์ติดมหาลัยที่ดี แต่คุณน่ะไปเรียนแล้วอ่ะ คุณรู้สึกว่าคุณเรียนไม่ไหว คุณรู้สึกว่าคุณเรียนไม่ไหวอ่ะ คุณไม่อยากเรียนอ่ะ แต่คุณน่ะไม่อยากบอกพ่อแม่ กลัวพ่อแม่จะเสียใจ กลัวพ่อแม่จะเสียใจ สุดท้ายเนี่ย คุณเรียนไม่จบ แล้วคนที่เสียใจหรือพ่อแม่ก็มารู้เอาตอนสายไปแล้ว คือพ่อแม่อาจจะมารู้ความจริงตอนที่มันสายไปแล้วไม่ได้รู้ตั้งแต่เนิ่นๆ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่จะทำให้คุณน่ะหลุดพ้นจากปัญหาได้นั่นก็คือการสารภาพความจริง หรือคุณน่ะไปมีเมียน้อยโดยที่ว่าคุณไม่ได้อยากมีแต่ผู้หญิงอ่ะมันปล่อยท้องแล้วมันก็ แบบมันปล่อยท้องอ่ะแบบจงใจอ่ะแบบประมาณแบบพวกดาราเลยอ่ะพอเจอผู้ชายรวยๆก็ปล่อยท้องอ่ะเพราะว่าจะหวังเรื่องเงินจะได้ขอเงินผู้ชายทุกเดือน ทีเนี้ยไปไปมาๆเนี่ยคือผู้ชายไม่กล้าบอกเมียหลวงว่าเจอหมอนวดจับอะไรแบบเนี้ยคือวิธีการสิ่งที่ไพ่ชุดนี้บอกบางทีมันเป็นการสะท้อนนะว่าคือคุณน่ะมีความลับบางอย่างในจิตใจแล้วคุณไม่กล้าบอกเรื่องนี้กับคนใกล้ชิดมันเหมือนว่าคุณน่ะอาจจะโดนคนตบมาหรือคุณอาจจะโดนข่มขืนมาหรือโดนคนทำร้ายมาหรือโดนคนโกงเงินมาหรือคุณน่ะอาจจะมีหนี้พนันบอลอยู่5 ล้านแล้วคุณไม่กล้าบอก เมีย ไพ่ใบนี้มันสะท้อนว่าคุณน่ะมีปัญหาบางอย่างแต่คุณน่ะไม่กล้าบอกใครเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับ คำทำนายชุดนี้นะคะก็สรุปเลยค่ะก็ขอสรุปว่าปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันสามารถที่จะแก้ไขได้ให้แก้จากปัญหาเล็กไปปัญหาใหญ่แล้วก็คุณควรจะปรึกษาเรื่องนี้กับคนที่ไว้ใจได้จริงๆการมีความลับก็เป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ดีแต่ก็มีด้านเสียด้วยการเก็บความลับอยู่เนี่ยมันก็มีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านเสียแต่ถ้าคุณน่ะมีปัญหาอยู่แล้วคุณไม่บอกเรื่องนี้ให้ใครรู้อ่ะมันก็ไม่มีใครมาช่วยคุณได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณควรพูดกับคนที่ว่าเขารักเขาเจตนาดีกับคุณจริงๆแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะไพ่ขึ้นว่าคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยากให้คุณทำบุญให้เขาด้วยแล้วก็ควรทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ค่ะ